กู๊ด toyota จัดเต็มระบบสวัสดีครับผม กลับมาเช่นเคยครับ อี พี พิเศษครับสำหรับสิ้นเดือนอย่างนี้นะนะครับ วันนี้คลิปสบายๆครับ จะพาลูกค้าทัวร์ในโชว์รูมนะ ว่าในโชว์รูมตอนนี้เรามีรถหน้าตาแต่งประมาณยังไงบ้างนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษเพราะว่าช่วงสิ้นเดือนเนี่ยนะครับ เราจะสรุปในเรื่องของอุปกรณ์ตกแต่งให้กับลูกค้าในรุ่นต่างๆนะ เราก็จะได้เห็นในกรณีที่ลูกค้าไม่สามารถเข้ามาเยี่ยมชมในโชว์รูมได้นะ พิเศษเลย เดี๋ยวพาทัวร์โชว์รูมวันนี้นะครับ ว่าบนโชว์รูมณปัจจุบันมีการตกแต่งชุดอะไรบ้าง หน้าตาในแต่ละรุ่นเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวพาทัวร์ครับผม ตามคุณมาครับผม ไปกัน เปิดประตูไปดูกันครับผม อ่า แว็บแรกที่ก้าวเข้ามานะครับ เราก็จะเห็นรถที่เป็นหน้าตาแปลกๆ ใหม่ๆ ทั้งหลายนะครับ เดี๋ยวแพนกล้องให้ดูก่อนว่า เอ๊โชว์รูมอะไร ไม่มีรถ standard โชว์เลย ครับ นี่แหละครับ ความพิเศษของ Toyota โคราช หนึ่งเก้าแปดแปด สาขาบายพาสนะนะครับ อ่า เรามีชุดแต่งที่ตกแต่งเรียบร้อยให้กับลูกค้าดูเลยนะครับ หลายๆเนาะ อ่า ที่ปรึกษาการขายก็นำเสนอในเรื่องของการลงโพสต์ตามเพจต่างๆนะ แต่วันนี้กูขออนุญาตรีวิวไปแบบช้าๆในเรื่องของการทัวร์โชว์รูมนะนะครับ บรรยากาศโชว์รูมในตอนนี้นะนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวไปเจาะทีละคัน หน้าทุนด้ามีไม้กู๊ดนี่ไงครับ ทุนด้ามี ตัวที่เอามาตกแต่งคือ สองจุดสี่ Prerunner นะครับ ตัวยกสูงนะ แปดแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน นะครับ อ่า กระบะสี่ประตูยกสูงนะครับ มันจะเข้าชุดในเรื่องของหน้าทุนด้านะครับ หรือหน้า จี อาร์ หรือหน้าล็อกโคนะครับ จุดประสงค์หลักคือมันเป็นในส่วนของ หก รูครับ ยกสูง แม็กเลือกหลากหลายเลย ขอบ สิบแปด ขอบ ยี่สิบ ตัวนี้จัดทรงขอบ ยี่สิบ ให้นะนะครับ ในส่วนของยาง สเปคยางก็ สองหกห้า อาร์ ห้าสิบ นะครับ ขอบ ยี่สิบ นะ บันไดเหล็ก ที อาร์ ดี นี่ดุมากนะครับ roll bar Hamer นะครับ ทรงปืน มาพร้อมบันไดเหล็กนะครับ สีดำด้านนะครับ บวกกับรถสีดำเงา โอ้โห มันดุเหลือเกินนะครับ อ่า ต้องขออนุญาตแฟนเพจด้วยนะนะครับ ในกรณีที่เดินไปถ่ายไปถ่ายมาแสงมันอาจจะแวบๆบ้างนะครับ อ่า แสบตาบ้าง จะพยายามปรับเนาะนะครับ เพราะว่าเนื่องจากพื้นที่โชว์รูมเนี่ยเป็นกระจกทั้งรอบด้านเนาะ การรีวิวตัวรถก็เป็นไปอย่างลำบากในเรื่องของการ control แสงนะครับนะครับ ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ อ่าจบไปสำหรับหน้าทุนด้า นะครับสนใจทักถามกูได้เลยนะ นะครับตัวต่อไปครับผมนะครับ ไป หน้า จี อาร์ Sport ล้านสามละกูดใส่ในส่วนของ สี่ประตู แปดแสนสี่หมื่น ได้ไหมจัดไปครับผมนี่เลยนะครับ หน้า จี อาร์ Sport ใส่มาในชุดยกสูงของ Prerunner นะครับ แปดแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นนะครับ ชุดแปลงนะครับเป็นหน้ากระจังหน้า จี อาร์ Sport แท้นะครับ อ่าสีดำเงาจะมาพร้อมชุดในส่วนของ อ่าไฟตัดหมอกสีดำเงานะครับ ซุ้มล้อสีดำเงานะครับ อย่างที่บอกครับ Prerunner สามารถเลือกแม็กและยางได้ส่วนคันนี้เลือกสเปคในส่วนของขอบสิบแปดนะครับ สองหกห้า อาร์ หกสิบ นะครับ ขอบสิบแปดนะนะครับ All Terrain นะครับมาพร้อมกระจก ดำเงา นะครับอ่า มือจับโครเมียมหรือว่าจะเป็น อ่า Kevlar ก็ได้นะครับอ่า roll bar เหล็กนะครับ กันชนหลัง เหล็กดำด้าน สวยๆครับผม อ่า แปดแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน นะครับจัดทรงเป็น จี อาร์ Sport ตัวล้านสามมีไหมกู๊ดมี ครับผม ไปตัวต่อไป นะครับ คันต่อไปครับ เจ้า Rocco นะครับอันนี้ไม่ได้แปลงนะ Rocco จริงๆเลย สองจุดสี่ Rocco นะครับอ่า กระจังหน้าจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ลายแม็กสวยๆจาก Rocco ระบบกล้องสามร้อยหกสิบนะครับในส่วนของ sport bar นะครับ กันชนท้าย นะครับที่มีเซ็นเซอร์ติดตั้งแล้วแล้วก็ระบบในส่วนของ blind spot ด้วยนะในการเตือนนะครับจุดอับสายตาขณะเปลี่ยนเลนนะครับ กล้องมุมถอยหลังนะครับ sport bar สวยๆครับ ภายในพรีเมียมนะ ชุดเบาะหนัง นะครับระบบเซ็นเซอร์การเตือน จุดอับสายตานะครับขณะเปลี่ยนเลนดึงรถเข้าอยู่ในเลนอะไรต่างๆนะครับอ่าแล้วก็มีในส่วนของ เรดาร์ cruise control ด้วยนะครับควบคุมความเร็ว อัตโนมัตินะครับอ่า หล่อๆ อ่ะ พระเอกอีกตัวหนึ่งครับที่กู๊ดนำเสนอในคลิปต่างๆนะไปทางขวามือครับผมนะครับมีอยู่สองคันครับตอนนี้อ่า ขวานะครับกับซ้ายนะครับ ขวาคือเจ้าสี่ประตูนะครับ Z เตี้ยนะเรียกกันสั้นๆง่ายๆได้ใจความคือสี่ประตู Z เตี้ยนะครับ หกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทถ้าเป็นสีขาวนะถ้าเป็นสีอื่นก็หกเก้าเก้านะครับ ตัวนี้จุดประสงค์หลักคืออยากจะทำในเรื่องของตัว นะครับ Z เตี้ยจัดชุดเป็นยกสูงนะครับสนอง ความต้องการของลูกค้าเลยว่าอยากจะได้ค่างวดที่ถูกกว่ายกสูงอ่ะทำได้ไหมเอาตัวเตี้ยมาทำได้ไหมนี่ครับ อ่า ชุดแต่งนี้เป็นชุด จี อาร์ Sport แท้นะครับหนึ่งล้านสามแสนตัวเนี้ยใส่อย่างนี้เลยนะครับ เราจัดมาให้อยู่ในรถราคาแค่หก เก้าสองเท่านั้นนะครับผม อ่า แต่มีข้อจำกัดนะครับตัวนี้ทำโชว์นะ อ่าแม็กจะเป็นในส่วนของ หกรูนะครับแต่จริงๆในตัว Z เราจะใส่แค่ห้ารูนะครับขอบสิบหกนะครับยางสองสี่ห้า อาร์ หกสิบ นะครับในส่วนของ ขอบสิบหกนิ้วเท่านั้นนะครับสติกเกอร์ทางด้านข้างอ่าสวยๆอย่างนี้เลย นะครับ สติกเกอร์ทางด้านท้ายแผ่นเพจ จี อาร์ กันชนทรงห้างนะครับกันชนหลังนะครับ ชุดตกแต่งเนี่ยนะครับสามารถ จิ้มเอาได้เลยอยากได้ตัวไหนเดี๋ยวคุมในส่วนงบประมาณ ตกแต่งให้เลยนะครับผมนะครับ ตัวต่อไปทางด้านซ้ายมือนะครับ หน้า Rocco ทำได้ไหมกู๊ด ในตัวสี่ประตูเตี้ย Z Edition นี่ครับ ทำได้ครับผม อ่าอันนี้ตัวล้านหนึ่งนะครับ มาอยู่ในหกเก้าสอง นะครับ Rocco สี ดำ ด้านนะครับ ซุ้มล้อก็จะเป็นดำด้าน นะครับ จัดทรงยีราฟนะครับเป็นชุดยกเพิ่มเติมนะครับผมนะครับ รายละเอียดปลีกย่อยยังไงสอบถามคุณได้ นะครับ อันนี้ก็จะยกเว้นล้ออย่างเดียวนะครับ อ่า ไปตัวต่อไปนะครับวัยรุ่นทรง A บ้างนะครับ Z Edition กระบะแคป จัดเต็มระบบนี่ <laughs> ดูในเพจกู๊ดตัวนี้ยังไม่ได้รีวิวนะนะครับแต่ยิงในส่วนของภาพนิ่งไปแล้วนะครับ กระบะ Z นะครับหกสองสองนะครับ อ่า แต่งเป็นชุด Foresta นะครับ สเกิร์ตรอบคัน กระจังหน้า จี อาร์ Sport นะครับ ล้อแม็ก Cosmic ขอบ สิบแปด นะครับ ว้าว อันนี้ก็จัดโปรโมชั่นชุดตกแต่งให้ลูกค้าเหมือนกันนะครับ ทักถามได้เลยนะครับ มาอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีนะครับ อ่า Fortuner Leader ล้านสามนะครับ มาตกแต่งเป็นตัวท็อปล้านแปดนะครับ จี อาร์ Sport แปลงในส่วนของชุดหน้า จี อาร์ Sport นะครับ แปลงไฟนะครับ เปลี่ยนยกชุดนะครับ อ่า จากล้อขอบ สิบแปด เป็นขอบ ยี่สิบ ครับ ลายแม็กเป็นตัวท็อป อ่า หลังคาก็สามารถแรปดำได้นะ แต่ตัวนี้ยังไม่ได้ทำนะ ยกตัวอย่างให้ดูนะครับ อ่า Leader ครับ นะครับ แต่ท้ายเราเป็น จี อาร์ Sport นี่สามารถทำได้ครับ Leader มันจะเป็นขอบ สิบแปด นะ ตัวเริ่มต้นนะครับ นะครับ ทำเป็นตัวท็อป จี อาร์ Sport นะครับ แวบๆข้างๆครับ Corolla Cross นะครับ รถที่ขายดีอีกตัวหนึ่งนะครับ อ่า ตัวนี้เป็นในส่วนของเครื่องยนต์เบนซินครับ หนึ่งจุดแปด ลิตรนะครับ แปลงหน้าเป็น จี อาร์ Sport นะครับ เปลี่ยนล้อเป็นล้อ จี อาร์ แท้นะครับ อ่า ในตัวท็อปอย่างนี้เลย แต่ซื้อแค่ตัวเริ่มต้นนะ เก้าเก้าเก้า นะครับ ยาริส ห้าประตูนะครับ ชุดแต่ง เพรสโต ว้าว มากับการเปลี่ยนยางให้แล้วพร้อมแม็กนะครับ อ่า ขอบ สิบห้า ติดตั้งสปอยเลอร์ทางด้านหลัง ว้าว มี <laughs> เริ่มเหนื่อยแล้ว มันไม่มีเดิมสักคันนะ <laughs> พระเอกอีกตัวหนึ่งนะครับ ยาริส เอทีฟ รถที่ยอดจองสูงที่สุดนะ ดูดูท้ายครับ ชุดแต่ง Foresta ว้าว มากับยางขอบ สิบเจ็ด ล้อแม็กนะครับ สิบเจ็ด นะ นะครับ จัดทรงแบบนี้หล่อๆ ออกจากที่ศูนย์ ก็ทำได้นะครับอ่า รถ standard เรามีนะในส่วนของตัวที่ยังไม่ตกแต่งจะอยู่ที่สต็อกรถนะนะครับ แต่ตัวที่ตกแต่งโชว์เนี่ยลูกค้าเปิดประตูมาเนี่ย ว้าว ก็พาชมไปรอบๆนะครับ ในเรื่องของรถโชว์บนโชว์รูมนะนะครับ อย่างที่เห็นพ่อบ้านทำความสะอาดรถ เอาอีกทรงหนึ่งขึ้นมาแล้วนะครับ ใครผ่านไปผ่านมานะครับ เข้ามาเยี่ยมชมได้ Toyota โคราช หนึ่งเก้าแปดแปด สาขาบายพาสนะครับ พิมพ์ Google Map ขึ้นเลยนะครับ หรือว่าถ้าลูกค้าสนใจเยี่ยมชมในคลิปของกู๊ดแล้ว ทักมาสอบถามตาม อ่า inbox ข้อความหรือ ไลน์ แอดนะครับ เดี๋ยวกู๊ดขึ้นให้นะนะครับ โทรสอบถามได้ครับ แคปได้นะในส่วนของคลิปที่พาชมรถรุ่นต่างๆ หน้าต่างๆ เนาะนะครับ อันไหนทำได้ทำไม่ได้ปรึกษาได้นะครับ ในการดาวน์แล้วแต่อาชีพของลูกค้านะครับ แคมเปญเงื่อนไขก็เป็นไปตามนะครับ อาชีพของลูกค้านะครับ แล้วก็เงื่อนไขของไฟแนนซ์ที่กำหนดนะครับ ยังไงปรึกษาได้กู๊ดกองเอกสาร ให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับ ก่อนที่ยื่นไฟแนนซ์นะครับ ชอบกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับ ฝากสั่นกระดิ่งไว้ด้วย เดี๋ยวมีรถสวยๆนะครับ จะทำคลิปดีๆ ออกมาให้กับลูกค้าทุกท่านด้วย แล้วก็ขอประทานอภัยด้วยถ้าคลิปนี้เสียงไม่ดีหรือว่าภาพอาจจะมีแสงเข้ารอบด้านนะครับ เพราะว่าในส่วนของโชว์รูมเนี่ย กระจกรอบด้านเลย <laughs> control ในเรื่องของแสงยากมากนะครับ ขอบคุณมากครับผมกู๊ดโตโยต้าจัดเต็มระบบไปก่อนครับผม ขอบคุณครับ